ติดตามรายการเลยค่ะคันนี้มาชมกับ Mitsubishi Xpander เป็นตัว GT ค่ะ ปี 19 79เครื่อง1,500ออโต้คันนี้มีแผ่น KA ด้วยนะ คุณลูกค้าราคาคันนี้ 280,000 บาท
เรียนเชิญค่ะ
เปิดราคาได
มั่น้ใจราคาเปิดได้
ออนไลน์ขอบคุณครับเปิดราคามาแล้วค่ะ382,000ปลาเปีย2 2สตอกปีราคาเลยค่ะ3 8 4ปลาเปียแล้วค่ะ284ออนไลน์3 8 1 0 2 8 8 9 0เปียแล้วค่ะ2 9 2 5 2 9 2 0 0ปลาเปีย2 9 1 1ปลาเปียสตอกกันไปเลยค่ะ2 9 6 9 8ราคาตอนนี้มีมาเลยค่ะ298ที่ออนไลน์3 9 8,000นับหนึ่ง3 3 2ปลาเปียแล้วค่ะ344,600ราคาออนไลน์3
อะไร
6,000นับหนึ่ง 3 6,000นับสอง 3 6,800 1ปลาเปียแล้วค่ะ3
นับหนึ่ง สอง
1 2,000ออนไลน์3 1 2,000นับหนึ่ง 4,000ราคาออนไลน์3
อะไร
1 4,000นับหนึ่ง 3 1 4,000 นับสอง
นับหนึ่ง นับสอง
6,000 8,000ราคาตอนนี้3 1 8,000นับหนึ่ง3 1 8,000นับสองสองศูนย์ราคาออนไลน์2,000ออนไลน์3
นับหนึ่ง อะไรค่ะ
2 2,000นับหนึ่ง 3 2 4,000รับเปลี่ยน3
นับหนึ่ง
2 4,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
6,000ราคาออนไลน์3 2 6,000นับหนึ่ง 3 2 8รับเป็นแล้วค่ะ3
อะไรค่ะ
3 3 บาท2,000ราคาตอนนี้ค่ะ3 3 2ค่ะ3 2 2,000นับหนึ่ง
อะไร
4,000 6,000ราคาออนไลน์3 3 8รับเป็นแล้วค่ะ3 3 8ซึ่งต่อยกได้3 3 8,000นับหนึ่ง 4 0 4 2 4,000ราคาตอนนี้ค่ะ3
อะไรค่ะ
4 6,000รับเป็นแล้วค่ะ3 4 6,000นับหนึ่ง3 4 8,000ออนไลน์3
นับหนึ่ง
4 8,000นับหนึ่ง3 4 8,000 นับสอง 3 4 8,000บาทที่3
นับหนึ่ง นับสอง
0 1 2 1 3 4 8,000บาทนับ3ไข่ค่ะ
348,000 บาทอะไรได้ไป 30121 30121ประมูลได้ไป 348,000 บาท ยินดีกับออนไลน์ด้วยค่ะลำดับถัดไปหน้าลานค้าดูชมพร้อมกันด้านหน้าเลยนะคะ